สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะพาไปตะลุยกิน ห้าสิบ ร้านงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยปี หกแปด ครั้งที่ สี่สิบสาม งานนี้นะคะจัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น G ฮ หนึ่งถึงสี่ ซึ่งงานนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานเริ่มตั้งแต่เวลา สิบ โมงจนถึง สาม ทุ่ม โดยงานนี้นะคะรวบรวมร้านเด็ดร้านดังของดีทั่วไทยทุกภาคเอาไว้ในงานเดียวเลยค่ะ มาที่เดียวคือได้กินครบทุกภาคแน่นอนนะคะทุกคน และนอกจากของกินนะคะเขายังมีพวกของใช้การแสดงและกิจกรรมอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะ โดยการเดินทางนะคะมาได้หลายรูปแบบค่ะ จะมารถส่วนตัวก็ได้ หรือจะนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาลงสถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทางออก สาม ก็ได้นะคะ ถ้าใครเอารถมาจอดฟรี สอง ชั่วโมงแรกค่ะ โดยในงานนะคะจะแบ่งเป็นโซนๆ ซึ่งโซนแรกที่แพรมาเริ่มนะคะ เป็นโซนหมู่บ้านภาคอีสาน ร้านแรกที่มาจัดนะคะ เป็นร้านแม่เสงี่ยมแจ่วฮ้อน มาจากจังหวัดมหาสารคาม วันนี้นะคะเขามีทั้งแจ่วฮ้อนหมูแจ่วฮ้อนเนื้อ แพรจัดเป็นแจ่วฮ้อนหมูชามละหกสิบบาท ถ้าเนื้ออยู่ที่ชามละเจ็ดสิบบาทนะคะ ซึ่งแจ่วฮ้อนเขาจะมีผักให้ใส่หลายอย่าง และตัวน้ำจิ้มนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามรสชาติเข้มข้น ตัวน้ำซุปนะคะ เขาจะเคี่ยวกับสมุนไพร ซึ่งถ้าใครชอบแจ่วฮ้อนที่มีความเข้มข้น เผ็ดหอมกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ ในชามแจ่วฮ้อนจะมีวุ้นเส้นแล้วก็หมูนุ่มๆมาให้ด้วย น้ำซุปคือสดได้เลยค่ะทุกคนหอมสมุนไพรมากๆ ถัดมานะคะ เป็นร้านแม่ลำดวนจากขอนแก่น แพรสั่งเป็นแหนมปิ้งใบตองไม้ละสิบห้าบาทกับไส้กรอกอีสานไม้ละยี่สิบ ของร้านนี้เขาจะมีผักฟรี ซึ่งแหนมปิ้งเขานะคะ รสชาติแบบเปรี้ยวกำลังดี รสชาติเข้มข้นมาก มันน้อยค่ะ เป็นส่วนเนื้อกับหนัง กินคู่กับขิงกับพริกคือเข้ากัน ส่วนไส้กรอกอีสานนะคะ มันก็ไม่เยอะหนังกรอบมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนร้านต่อมานะคะ เป็นร้านโรงคั่วกาแฟหม้อดินลุงหวังมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู แพรสั่งเป็นเมนูหวานใจลุงหวัง เป็นกาแฟใส่น้ำอ้อยนะคะ แก้วละหกสิบบาท ซึ่งน้ำอ้อยเขานะคะ รสชาติมีความหวานหอมกำลังดีค่ะ และข้างบนเขาจะใช้เครื่องสกัดช็อตด้วยมือนะคะ สกัดช็อตกาแฟใส่ลงไป โดยกาแฟเขานะคะ จะเป็นอาราบิก้าปลูกในหนองบัวลำพูค่ะ กาแฟหอมเข้ม และที่ร้านเนี่ยเขามีชาดอกกาแฟด้วยนะคะ ส่วนแก้วนี้เป็นโกโก้สดลุงหวัง เป็นโกโก้ที่ปลูกทางภาคอีสานค่ะ ไม่ได้สกัด cocoa butter ออกนะคะ จะออกเข้มเปรี้ยว ส่วนเมนูต่อมานะคะ แพรจัดเป็นลาบเป็ดร้านลาบเป็ดหนองแดอุดรจากจังหวัดอุดรธานี แพรสั่งเป็นลาบเป็ดจานละเจ็ดสิบบาท เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับผักสดนะคะ ก็จะมีแตงกวากะหล่ำแล้วก็ใบลิ้นเป็ด ส่วนหมูทอดนะคะ แพรจัดเป็นหมูทอดหมักตะไคร้มาค่ะ ไม้ละสิบห้าบาท ตัวลาบเป็ดจะเป็นเนื้อเป็ดผสมกับเครื่องในนะคะ มีกลิ่นเป็ดตับเป็ด กินคู่กับข้าวเหนียวดำห่อละสิบบาท ข้าวเหนียวหนึบๆ ส่วนตัวหมูทอดนะคะ ก็คือหมักมาหอมตะไคร้ค่ะ หมูฉ่ำมาก ส่วนร้านต่อมานะคะ เป็นร้านปากหม้อในหลืบจากจังหวัดมหาสารคาม วันนี้แพรสั่งเป็นปากหม้อไส้ปลาส้ม ชุดละหนึ่งร้อยบาท ตัวปลาส้มนะคะ จะเป็นแบบเนื้อล้วนไร้ก้างนะคะ ใส่มาคู่กับถั่วงอกต้นหอม แล้วก็ห่อด้วยแป้งข้าวเกรียบแบบนี้เลยค่ะ ข้างบนนะคะ เขาจะโรยเป็นกระเทียมเจียวค่ะ แล้วก็จะราดเป็นน้ำราดรสชาติเปรี้ยวหวานมาให้นะคะ และของที่เนี่ยเขาจะมีนางเล็ดกรอบโรยมาให้ด้วย ส่วนอีกกล่องนึงนะคะ แพรสั่งเป็นไส้หวาน ตัวนี้จะเป็นไส้ถั่วผัดกับน้ำตาลค่ะ ข้างบนเป็นมะพร้าวอ่อนกับนางเล็ด ตัวแป้งเขาจะมีความเหนียวนุ่ม ปลาส้มรสชาติเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ ส่วนไส้หวานกะทิจอกมันๆ ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านกุ้งจ่อมอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์แพรสั่งเป็นกุ้งจ่อมทรงเครื่องถ้วยละหกสิบกับกุ้งจ่อมผัดสามรสหกสิบเท่ากันนะคะ ซึ่งตัวกุ้งจ่อมทรงเครื่องนะคะเขานึ่งมาสุกแล้วนะคะ รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ด ส่วนตัวผัดสามรสนะคะ จะมีความออกหวานมากกว่าใช้กุ้งจากแม่น้ำมูลค่ะ ต่อมานะคะเป็นร้านคีละอั่วกบจากจังหวัดยโสธรอั่วกบตัวละห้าสิบห้าบาท โดยเขานะคะจะเอาเนื้อกบไปสับผสมกับพวกเครื่องไส้อั่วนะคะแล้วเอามายัดในไส้กบ หนังกบมีความกรอบค่ะ ข้างในไส้รสชาติเข้มข้นออกเผ็ดนิดๆถัดมานะคะ เป็นฮ้านหม่ำแม่คำตันจากจังหวัดชัยภูมิแพรจัดเป็นหม่ำเนื้อชิ้นละหกสิบบาท ซึ่งหม่ำเนื้อนะคะเขาจะใช้เป็นเนื้อแดงผสมกับตับวัวค่ะ ซึ่งตัวหม่ำนะคะ จะมีกลิ่นหอมเนื้อหอมกระเทียมค่ะ และของร้านเนี้ยคือเป็นเนื้อแดงนะคะ มันไม่เยอะ เนื้อเขาจะออกแน่นๆ กินคู่กับพริกหรือขิงดองสามรสคือเข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเรามาจัดผัดหมี่โคราชกันค่ะ ชื่อร้านหมี่กระโทกป้าเปื้องนะคะ จากจังหวัดนครราชสีมา แพรสั่งเป็นหมี่โคราชใส่ไข่จานละห้าสิบที่ร้านนะคะ เขาจะเอาไก่มาผัดกับตัวเส้นค่ะ แล้วก็จะเอาไข่นะคะ มาหมกไว้ใต้เส้นแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งรสชาติรวมๆนะคะ จะมีความกลมกล่อมค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ ครบรสตัวเส้นก็คือนุ่มๆ กินคู่กับไข่คือดีงามเลยค่ะ และอีกหนึ่งเมนูนะคะ แพรจัดเป็นตำโคราชจานละห้าสิบบาท ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นตำใส่ปลาร้าใส่ผงนัวแล้วก็ปูค่ะ เขาจะใช้เป็นปูเค็มเอาไปนึ่งสุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะตำคู่กับเส้นมะละกอนะคะ ซึ่งเส้นมะละกอร้านเนี้ยกรอบดีเลยค่ะ และรสชาตินะคะก็คือมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดนัว จากนั้นนะคะ เราเดินไปเจอไอศครีมดอกกระเจียวของร้านภูพร้อมดาวฟาร์มสเตย์จากจังหวัดชัยภูมิค่ะ แท่งละแปดสิบเก้าบาท รสชาติเป็น mix berry ออกนมๆนะคะ ไม่ใช่ซอเบต์ค่ะ และแต่ละภาคนะคะเขาจะมีโซนที่นั่งกินให้ด้วยนะคะ จากนั้นเรามาต่อกันที่โซนภาคเหนือค่ะ เราเดินมาเจอร้านปางสุรีอาร์ตโฮมจาร์ดลำจากจังหวัดลำปาง ซึ่งร้านนี้นะคะเขามีไข่ออนเซ็นที่มาจากน้ำตกแจ้ซองด้วยค่ะทุกคน เมนูแรกแพรจัดเป็นไข่โฮค่ะ หรือว่ายำไข่ออนเซ็นนะคะ ซึ่งคำว่าโฮเนี่ยมันแปลว่ารวมทุกอย่างค่ะ เขาก็ใส่มาทั้งน้ำยำแม็กกี้สาหร่าย น้ำพริกกรอบๆนะคะ ตัวรสชาติน้ำนะคะ มันจะมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานครบรสเลยค่ะ ส่วนไข่ออนเซ็นก็คือนุ่มๆ ตัดกับความกรอบของน้ำพริก รวมๆกินเพลิน สองฟอง สามสิบ บาท ส่วนอันนี้เป็นขนมหำม้าค่ะทุกคนกล่องละ ห้าสิบ ได้ สอง ชิ้นนะคะ ตัวแป้งนะคะจะเป็นเหมือนแป้งไดฟูกุค่ะ รสชาติหวานๆคลุกกับงา ข้างในจะเป็นไส้ถั่วผสมกับมะพร้าวอบควันเทียน ส่วนร้านต่อมานะคะ เป็นร้านข้าวเปอร์บ้านนาต้นจันจากจังหวัดสุโขทัย ตัวแป้งนะคะจะคล้ายกับเส้นใหญ่ค่ะ แต่จะมีความนุ่มกว่า ส่วนไส้ข้างในนะคะ จะเป็นวุ้นเส้นผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้ง จากนั้นนะคะ ร้านจะเอาไปนึ่งค่ะ แล้วก็จะห่อออกมาพร้อมกับตักใส่ถ้วย แล้วก็จะโปะด้วยไข่ดาวให้เราแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งข้าวเปิ๊บอยู่ที่ถ้วยละ ห้าสิบ บาท และข้างบนนะคะก็จะใส่เป็นแคบหมู หมูสับ แล้วก็น้ำซุปมาให้ แนะนำให้เติมพริกเพิ่มนิดนึง รวมๆรสชาตินะคะ ก็เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ แต่ใส่แคบหมูกรอบๆนะคะ แล้วก็จะมีหมูสับกับแป้งนุ่มๆ แล้วก็ไข่ดาวนิ่มๆค่ะ ส่วนตัวแพรชอบนะคะ ถัดมานะคะ เป็นร้านข้าวแรมฟืนทอดจากจังหวัดเชียงราย แพรจัดเป็นยำข้าวแรมฟืนทอดถ้วยละหกสิบบาท ซึ่งตัวน้ำยำเขานะคะ จะใส่เป็นฟองถั่วพม่าค่ะทุกคน มันจะเป็นฟองสีขาวๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะใส่เป็นน้ำสูตรค่ะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นกล้วยที่เอาไปหมักกับพวกน้ำตาลอ้อยนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นพริกน้ำมันเจียวหอมๆ และข้างบนเขาก็จะใส่เป็นข้าวแรมฟืนทอดที่หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ โดยข้าวแรมฟืนนะคะทำมาจากถั่วเหลืองพม่าหรือถั่วกะละแปนะคะ เอาไปโม่บดนะคะแล้วเคี่ยวจนข้นทิ้งให้เซ็ตตัวแล้วเอามาทอด จะมีความกรอบนอกนุ่มใน น้ำยำจะรสชาติออกเผ็ดๆหวานๆเค็มๆ ส่วนร้านต่อมานะคะ เป็นร้านเต้าหู้ไทยใหญ่ แพรจัดเป็นเมนูเต้าหู้ผสมกับข้าวแรมฟืนทอด ชุดละหกสิบบาท ซึ่งที่ร้านนะคะเขาจะมีน้ำจิ้มราดมาให้ข้างบน เป็นน้ำจิ้มเต้าหู้แบบออกถั่วๆหน่อยค่ะ ซึ่งตัวนี้กินคู่กับข้าวแรมฟืนแล้วก็เต้าหู้คือเข้ากันเลย ตัวข้าวแรมฟืนเขานะคะ จะมีความออกกรอบๆ ส่วนเต้าหู้นะคะ เนื้อเขาจะออกนุ่มๆยวบๆเด้งๆดีค่ะ ถ้าใครชอบเต้าหู้ทอดแนะนำเลยค่ะจากนั้นนะคะเดินมาเจอร้านแม่ปูก๋วยเตี๋ยวปลากิมดงกลางจากจังหวัดพิจิตรแพรสั่งเป็นเย็นตาโฟต้มยำนะคะ ชามละห้าสิบบาท ซึ่งตัวเส้นปลากิมนะคะ แอบขายเส้นดองแดงค่ะ แต่แพรว่ามันจะมีความนุ่มกว่าไม่หนึบนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอามาปรุงคู่กับซอสเย็นตาโฟเครื่องปรุงต่างๆ ซึ่งเครื่องเขานะคะใส่มาหลากหลายมากค่ะทุกคน มีทั้งพวกหมึกกรอบลูกชิ้นปลาหมูแดง และยังใส่เป็นลูกชิ้นแคะ แล้วข้างบนนะคะเขาใส่เป็นน้ำซุปกับหมูเด้งมาให้ด้วย ซึ่งตัวน้ำซุปนะคะเขาปรุงมาให้แบบไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบรส แต่ถ้าใครชอบหวานน้อยแนะนำให้แจ้งว่าร้านลดน้ำตาลนะคะ จากนั้นเราเดินมาเจอร้านสิริอาหารเหนือจากจังหวัดน่าน แพรสั่งเป็นยำมะหนุนหรือยำขนุนอ่อน จานละเจ็ดสิบบาท ส่วนอีกตัวหนึ่งแพรสั่งเป็นข้าวกันจิ้นค่ะ ชุดละหกสิบบาท ซึ่งตัวนี้จะเป็นข้าวหมกเลือดค่ะ เอาไปนึ่ง ของร้านนี้เขาจะนึ่งมาเป็นซึ้งใหญ่นะคะ ไม่ได้ห่อมาเป็นห่อนะคะ ข้างบนเขาจะโรยเป็นกระเทียมเจียวเสิร์ฟมาคู่กับพวกผักแตงกวา แพรเอามากินคู่กับยำมะหนุนค่ะ ยำมะหนุนนะรสชาตินะขนุนคือนุ่มๆ ออกมันๆเผ็ดๆ ส่วนข้าวกันจิ้นนะคะ ออกนุ่มค่ะ ไม่คาวเลือดนะคะ ส่วนร้านต่อมาแพรเดินมาเจอร้านวาสนากยาศาสตร์จากจังหวัดตาก แพรสั่งเป็นกยาศาสตร์แปดเซียนถุงละหนึ่งร้อย เครื่องแน่นมากค่ะ เมนูนี้มีสตรอเบอรี่มะเขือเทศ กล้วยไข่ทอด เปลือกส้มโอ ลูกเกดมะพร้าว แล้วก็ขนุนทอดออกหวานเปรี้ยวกรอบ จากนั้นแพรเดินมาจัดแคบวัวของร้านอุไรรัตน์อาหารเหนือฮาลาลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แคบวัวถุงละหกสิบบาท ซึ่งอันนี้ชิ้นใหญ่กว่าแคบหมูเยอะเลยค่ะทุกคน สั่งมากินคู่น้ำพริกหนุ่มแบบเผ็ดถ้วยละห้าสิบนะคะ ตัวแคบวัวนะคะ ชิ้นใหญ่กรอบฟูไม่มีส่วนไหนเหนียวค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นวัวแรงนะทุกคน มันกินง่ายมากๆ ถัดมานะคะ เป็นร้านข้าวซอยสุกแต๊จากจังหวัดพะเยา แพรสั่งเป็นข้าวซอยปลาส้มชามละเจ็ดสิบบาท ซึ่งตัวข้าวซอยนะคะเขาจะมีทั้งไก่วัวแล้วก็ปลาส้มนะคะ ปลาส้มจะเป็นแบบปลาส้มไร้ก้างจากพะเยาค่ะ เขาจะเอาไปทอดกับเกล็ดขนมปังแบบนี้นะคะ และข้างบนเขาก็จะใส่เป็นเครื่องต่างๆ และของร้านเนี้ยเขามีกิมจิข้าวซอยด้วย เป็นผักดองที่เขาหมักเองนะคะ ไม่เหมือนร้านอื่น และรสชาตินะคะ ตัวเส้นจะออกนุ่ม น้ำแกงข้าวซอยนะคะ เข้มข้น รสชาติก็คือไม่หวานเกินไป ไม่เลี่ยนค่ะ แล้วตัวปลาส้มเขานะคะ เป็นปลาส้มปลาจีน รสชาติเปรี้ยวกำลังดี ตัดรสกับข้าวซอยเลยค่ะทุกคน กินแล้วเจริญอาหารสุดๆ แนะนำเลยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นร้านลำลำลับแลจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ แพรจัดเป็นหมี่พันลับแลชุดละห้าสิบบาท ซึ่งเขานะคะจะเอาข้าวแคบมาพันด้วยหมี่รสชาติเผ็ดๆเปรี้ยวๆ หนึ่งห่อนะคะ มีทั้งหมดห้าชิ้น ตัวแป้งเขานะคะจะมีความเหนียวความนุ่มค่ะ ข้างในห่อไส้เป็นเส้นหมี่ปรุงรส ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านปลาแรดรสดีจากจังหวัดอุทัยธานี แพรจัดเป็นปลาแรดป๊อปค่ะ ถ้วยเล็กแปดสิบเก้า บาท ข้างนอกหน้าตาเหมือนไก่ป๊อปแต่ข้างในเป็นเนื้อปลาแรดนะคะ เป็นแบบไม่มีก้าง เวลากินก็คือราดซอสมะเขือเทศลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เนื้อเขาจะออกแน่นๆ แป้งข้างนอกออกกรอบนิดนึง ส่วนอันนี้นะคะเป็นขนมปังไส้สังขยาค่ะชิ้นละ ยี่สิบ บาท มีขายหน้าร้านเดียวกันเลยนะคะ แป้งนุ่มดี จากนั้นเราไปต่อที่โซนหมู่บ้านภาคใต้ค่ะ เดินมาเจอร้านนครอาหารปักใต้จากจังหวัดนครศรีธรรมราช โชคดีวันที่มามีแกงมันขี้หนูด้วยค่ะทุกคน เป็นมันแบบลูกเล็กๆนะคะ แล้วเนื้อเขาจะออกหนึบๆไม่เละค่ะ แล้วที่ร้านเขามีผักให้ฟรีด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้แพรสั่งมาคู่กับหมูผัดกะปิค่ะ ข้าวราดแกงสองอย่าง หกสิบ บาทนะคะ กับข้าวร้านนี้นะคะ รสชาติจัดจ้านเลยค่ะ กินคู่กับลูกชิงนะคะ ตัวนี้หน้าตาเหมือนลูกมะเดื่อค่ะทุกคนกับกรอบ ต่อมานะคะ เป็นร้านขนมโคน้องแหวน แพรจัดเป็นขนมโคกับขนมเหนียวมาค่ะ กล่องละ สามสิบห้า สามกล่องร้อย ซึ่งขนมโคนะคะ เขาจะสอดไส้น้ำตาลโตนด ส่วนขนมเหนียวจะเป็นแป้งปั้นเส้นแล้วเอามาคลุกกับมะพร้าวขูดแบบนี้นะคะ ซึ่งข้างบนขนมเหนียวนะคะ เขาจะโรยเป็นข้าวพองค่ะ แล้วก็จะราดเป็นน้ำตาลที่เขาเคี่ยวจนเป็นคาราเมลนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นขนมโคนะคะ เป็นชิ้นเล็กพอดีคำ คำแรกที่แพรชิมนะคะ แพรจัดเป็นขนมเหนียวก่อนเลยค่ะ แป้งก็คือมีความเหนียวนุ่มหอมกลิ่นน้ำตาลที่เขาเอาไประเบิดหรือเคี่ยวจนเป็นคาราเมล ตัดกับข้าวพองกับกรอบ ส่วนขนมโคข้างในเขาจะเป็นไส้น้ำตาลโตนดแบบกรอบๆนะคะ แป้งนุ่ม ร้านต่อมานะคะ เป็นร้านผัดไทยชยาย่าตุ่นจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผัดไทยชยาที่ละ เจ็ดสิบ บาทได้กุ้ง สอง ตัวค่ะ โดยน้ำซอสผัดไทยชยานะคะ สีส้มมาจากสีของพริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ ไม่ใส่สีผสมอาหารนะคะ เคี่ยวกับพวกกะทิแล้วก็เครื่องปรุง ซึ่งตัวเส้นนะผัดออกมาได้เหนียวนุ่มมากๆค่ะทุกคน ใครไปตอนที่เขาทำใหม่ๆนะคะ คือโชคดีมาก บอกเลยว่าฟิน ส่วนมะม่วงเขาจะใส่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ กินคู่กับผัดไทยชยาที่แบบฉ่ำน้ำซอสนะคะ มันมีความหอมความมัน รสชาติคือเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยค่ะทุกคนไม่เค็มแล้วก็ไม่เลี่ยนเกินไปนะคะ ต่อมานะคะเป็นร้านอาโปงจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ แพรสั่งเป็นอาโปงชุดละ สี่สิบห้า บาท ซึ่งตัวแป้งนะคะ จะเป็นแป้งที่เอาไปหมักกับพวกยีสต์กับพวกน้ำตาลค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยกลิ่นเขานะคะ จะมีกลิ่นหอมแบบแป้งหมักนิดนึงค่ะ แล้วแป้งจะเป็นแบบกรอบๆ และข้างในนะคะ จะมีความนุ่ม ชุดหนึ่งได้ สาม ชิ้น แต่ชิ้นจะใหญ่กว่าที่แพรเคยกินมา ตัวแป้งเขานะคะ จะมีความกรอบค่ะ แล้วตรงแกนตรงกลางจะยังมีความนุ่มนิดนึงนะคะ ใครชอบกินอาโปงลองไปจัดกันดูค่ะทุกคน อันนี้หน้าตาแป้งข้างในนะคะ ต่อมานะคะ เป็นร้านเต้าหู้คองแงะจากจังหวัดสงขลา แพรจัดเป็นแบบชุดเล็ก เก้า ชิ้นนะคะ ประมาณเท่ากับเต้าหู้หนึ่งก้อน ซึ่งที่ร้านเขาจะเอาไปทอดแบบกรอบนอกข้างในเป็นคัสตาร์ด แล้วก็จะราดเป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ถั่วให้นะคะ ตัวผิวข้างนอกนะคะ จะมีความกรอบเนื้อข้างในเป็นคัสตาร์ดกลิ่นถั่วไม่แรงกินง่ายเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราเดินมาเจอร้านมะม่วงเบาสเลอปี้ค่ะ ของร้านสุดทะเลลูกชิ้นปลาจากจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งสเลอปี้มะม่วงนะคะ แก้วละ หกสิบ บาท มีทั้งแบบโรยพริกเกลือ แล้วก็แบบราดน้ำปลาหวานแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งถ้าใครชอบสเลอปี้รสชาติแบบเปรี้ยวอมหวานหอมมะม่วงเบานะคะ ร้านนี้ก็คือตอบโจทย์ค่ะทุกคน น้ำปลาหวานเขาจะมีความแบบหวานๆเค็มๆนะคะ ใครที่เป็นแฟนมะม่วงเบานะคะ แนะนำให้ลองเลยค่ะทุกคนสดชื่นมากๆ แก้วหนึ่งน่าจะประมาณ สิบหก ออนซ์ได้ค่ะ และเดินมาอีกนิดนะคะ จะเจอร้านขนมเปี๊ยะซอยเก้าจากจังหวัดตรังค่ะ แพรสั่งเป็นขนมเปี๊ยะไส้เผือกหอมไข่เค็มลูกละ ยี่สิบ บาท ถ้าเป็นแบบกล่องอยู่ที่กล่องละ สองร้อย ได้ สิบ ชิ้นนะคะ ตัวไส้เผือกหอมเผือกเนียนมาก ไข่แดงเค็มก็คือไม่แข็งค่ะทุกคน แป้งกรอบ ถัดมานะคะ เป็นร้านโกสุยหมูย่างตรังจากจังหวัดตรังเช่นกันค่ะ แพรจัดเป็นซี่โครงหมูย่างนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าใครเคยกินนะคะ จะรู้เลยว่าตรงส่วนซี่โครงมันจะเข้มข้นมาก ขีดละ ห้าสิบ บาท ส่วนหมูย่างแบบปกติขีดละ แปดสิบเก้า ค่ะ ถ้าซื้อเป็นแบบกล่องจะกล่องละ สองร้อย ได้ สองขีดครึ่ง ซึ่งถ้าใครลองกินเนื้อซี่โครงแล้วนะคะ บอกเลยว่าติดใจ เนื้อนุ่มร่อนกระดูกมากๆเลยค่ะ และร้านเนี้ยเขามีปอเปี๊ยะหมูย่างตรังด้วยนะคะ ชิ้นละ สามสิบ บาท ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเอาแป้งปอเปี๊ยะไปชุบกับแป้งแล้วทอดอีกทีหนึ่ง มีน้ำจิ้มส้มเจียงมาให้กินนะคะ ตัวแป้งมีความกรอบข้างในจะห่อหมูย่าง รสชาติน้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวเผ็ดค่ะ ต่อมานะคะ เป็นร้านเจน้องอาหารพื้นเมืองจากจังหวัดพังงาค่ะ แพรสั่งเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบตำสดนะคะ ซึ่งที่ร้านเขาจะตำให้ใหม่ครกต่อครกแบบนี้เลยค่ะ ตอนยืนดูพี่เขาตำนะคะ บอกตรงๆว่ากลืนน้ำลายไปหลายอึกค่ะ กลิ่นนี่หอมมาก หอมทั้งกะปิมะนาวนะคะ แล้วคือตำเสร็จนะคะ เขาก็จะขูดมะม่วงมันเดือนเก้าใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เคล้านิดนึง แล้วก็จะโรยด้วยกุ้งเสียบข้างบน ใส่มาเต็มหน้ากระปุกแบบนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าใครชอบน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ แนะนำให้ไปลองค่ะ น้ำพริกกุ้งเสียบหอมๆ กินเปล่าก็ได้ กินคู่กับข้าว ผักสดก็ดีงามค่ะ ต่อมานะคะ เป็นร้านหลงไหลโฮมคาเฟ่จากจังหวัดพังงา แพรเดินไปเจอโอเอ๋วฮันนี่เลมอนนะคะ ถ้วยละ ห้าสิบ บาท ซึ่งของร้านนี้นะคะ เขาจะทำมาจากเมล็ดหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งโอเอ๋วนะคะ เนื้อเขาจะมีความเป็นเจลลี่นะคะ ไม่ได้ออกรสชาติมาก รสชาติจะมาจากตัวน้ำที่เป็นฮันนี่เลมอนค่ะทุกคน มีความเปรี้ยวอมหวานสดชื่น ร้านต่อมานะคะ แพรเดินมาจัดข้าวมันไก่ของร้านเจริญข้าวมันไก่เบตงพันแท้จากจังหวัดยะลาค่ะ สั่งเป็นข้าวมันไก่พิเศษ เลือกเนื้อส่วนปีกนะคะ กล่องละ แปดสิบ บาท ข้างบนเขาจะราดเป็นน้ำราดซอสเห็ดหอมให้ค่ะ ซึ่งตัวไก่ที่ร้านนะคะ เขามีฟาร์มเลี้ยงเองนะคะ เป็นไก่เบตงหรือว่าไก่แลนซานค่ะทุกคน เนื้อเขาจะมีความนุ่มไม่เละ หนังจะมีความเด้งกรอบนะคะ ใครชอบข้าวมันไก่เบตงต้องมาจัดเลยค่ะทุกคน เป็นร้านดังจากยะลาเลยนะคะ กินเสร็จนะคะ แพรเดินมาจัดชาชักต่อค่ะ ชื่อว่าร้านขอบคุณสตูลนะคะ จากจังหวัดสตูลค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ลีลาการชักชาก็คือเล่นใหญ่ไฟกระพริบ แล้วชานะคะ คือชักออกมาแบบฟองฟูๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน แก้วละ ห้าสิบ บาท รสชาติหวานมัน ถ้าใครไม่เอาหวานสามารถแจ้งที่หน้าร้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาชาในแก้วค่ะ คนให้ดูค่ะทุกคน และนอกจากพวกชาชักเครื่องดื่มชักแบบต่างๆนะคะ เขามีพวกเมนูโรตีด้วยนะคะ มีให้เลือกหลายไส้ ไส้ชีส ไส้กล้วยหอมไข่ก็มีค่ะ ราคาประมาณ ห้าสิ สิบถึงหกสิบ บาท จากนั้นนะคะเราไปต่อที่โซนภาคตะวันออกค่ะ ร้านแรกที่มาแวะนะคะ เป็นร้านสวนแก้วคูณจากจังหวัดนครนายก ของร้านนี้นะคะ ที่เด็ดที่แพรกินบ่อยๆก็คือไอศกรีมมะยงชิดค่ะ อันนี้เป็นแบบโคนโคนละ ยี่สิบห้า บาท รสชาตินะคะ จะมีความแบบเปรี้ยวอมหวานสดชื่นนะคะ มีเนื้อมะยงชิดแทรกข้างในด้วย แล้ววันนี้แพรสั่งเป็นมะยงชิดทรงเครื่องค่ะ แบบราดเลยนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งตัวน้ำราดนะคะ รสชาติแบบหวานแบบพอดีค่ะทุกคน แล้วก็จะใส่เป็นถั่วมะพร้าวคั่วแล้วก็กุ้งแห้ง และข้างบนนะคะ จะใส่เป็นหอมแขกกับพริกซอยมาแบบนี้ด้วยนะคะ ตัวมะยงชิดเขาควานเม็ดมาให้แล้วนะคะ สามารถงับได้ทั้งลูกแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเขานะคะไม่เปรี้ยวมากจะออกหวานๆเปรี้ยวนิดหน่อยเองค่ะทุกคน ต่อมานะคะเป็นร้านข้าวเกรียบอ่อนป้าต้อยจังหวัดตราด แพรสั่งมาหนึ่งกล่องค่ะ ซึ่งตัวแป้งข้าวเกรียบอ่อนนะคะเขาจะผสมกับน้ำตาลค่ะทุกคนเป็นน้ำตาลโอทึงหรือน้ำตาลทรายแดง เขาก็จะเอามาละเลงเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอ่ะก็จะแขะแป้งออกมา แล้วก็จะเอามาใส่ไส้เป็นไส้มะพร้าวขูดผสมกับถั่วเขียว ซึ่งตัวเนี้ยไส้อ่ะเขาจะออกแบบออกเค็มๆออกหวานๆตัดกับความหอมของตัวแป้งที่ผสมกับน้ำตาลทรายแดงนะคะ แป้งเขาจะมีความออกเหนียวนุ่มแบบนี้เลยค่ะ แนะนำว่าใครชอบข้าวเกรียบอ่อนลองไปจัดกันดูนะคะ ไส้คือกินเพลินๆเค็มหวานตัดกันดีค่ะ ต่อมานะคะ เป็นร้านนงรักขนมไทยจากจังหวัดฉะเชิงเทราแพรจัดเป็นเม็ดขนุนรวมไส้ รอบนี้นะคะ เดินไปเจอไส้งาด้วยค่ะทุกคน ตัวไส้งาดำนะคะ เขาจะเอาไปกวนผสมกับถั่วทองหรือถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ มีกลิ่นหอมงารสชาติไม่หวานมากกล่องละ สี่สิบ บาท เป็นแบบคำเล็กๆชิ้นตะมูตะมิพอดีคำเลยค่ะและต่อมานะคะ เราเดินมาเจอร้านข้าวต้มมัดคูลำพันจังหวัดปราจีนบุรี แพรสั่งมาสองไส้นะคะ เป็นไส้กล้วยกับไส้ถั่วอยู่ที่ สาม ชิ้น ห้าสิบ บาท รสชาติข้าวนะคะ จะมีความมันแบบหวานไม่มากค่ะทุกคน ข้าวมีความนุ่มหนึบ ตัวไส้ถั่วข้างในนะคะ จะเป็นเหมือนถั่วที่ผัดกับไส้ขนมเทียนไส้เค็ม จะออกพริกไทยพริกไทยหน่อยค่ะ ส่วนกล้วยหนึบดี ถัดมานะคะ เป็นร้านนันพัฒน์ขนมบุหรันด้านเมฆจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ จัดมาทั้งขนมตะลุ่ม ขนมบุหรันด้านเมฆ แล้วก็ขนมบุหรันด้านหมอก ตะลุ่มจะเป็นหน้าสีเหลืองที่เป็นสังขยานะคะ ข้างล่างจะเป็นตัวแป้ง ส่วนอันนี้เป็นบุหรันด้านหมอ ข้างในจะเป็นไส้ทองหยอด ส่วนอีกตัวนึงนะคะ เป็นบุหรันด้านเมฆ ข้างในจะเป็นไส้สังขยาค่ะ ขนมอยู่ที่กล่องละ ห้าสิบ นะคะ สั่งแบบรวมได้ ต่อมานะคะ เป็นร้านซอสไทยซอสมะม่วงจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งตัวซอสร้านนี้มีทั้งซอสสุกี้ ซอสสามรส แล้วก็ซอสมะม่วงดั้งเดิม ทุกตัวทำมาจากมะม่วง และปริมาณมะม่วงที่ใช้คือเยอะมากค่ะทุกคน แต่ไม่มีกลิ่นมะม่วงออกเลย ซอสรสจัดดีนำให้ไปลองค่ะถัดมานะคะ เป็นร้านป้าวาน แพรจัดเป็นขนมเกสรลำเจียกค่ะ ร้านนี้ก็มาจากฉะเชิงเทราเช่นกันนะคะ ซึ่งตัวขนมเกสรลำเจียกนะคะ กล่องละ สี่สิบ บาท หนึ่งกล่องได้ สี่ ชิ้น ข้างในจะเป็นไส้มะพร้าวผัดแบบนี้ค่ะ ส่วนแป้งข้างนอกนะคะ จะมีความหอมๆนุ่มๆนะคะ ถัดมาเป็นร้านข้าวหน้าจากจังหวัดจันทบุรี แพรสั่งเป็นสลัดชี่มาปี๊ด ถ้าแบบไม่ใส่อะไรเลยแก้วละเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ถ้าเพิ่มท็อปปิ้งอย่างละ สิบ บาทนะคะ รสชาติคือเปรี้ยวหวานหอมมาปี๊ดค่ะทุกคน ถัดมานะคะ เป็นร้านประนอมขาหมูไร้มันจากจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งขาหมูร้านนี้นะคะ ไขมันใต้ชั้นหนังแทบไม่มีเลยค่ะทุกคน เหมือนเป็นหนังเด้งๆนะคะ แล้วก็เจอชั้นเนื้อเลย อันนี้แพรสั่งแบบยกขานะคะ สาม ร้อยแปดสิบ บาท แพรสั่งให้เขาแบ่งเป็นสองกล่องนะคะทุกคนได้ประมาณสองกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะแล้วหนังเขานะคะจะมีความเด้งๆนุ่มๆไม่เหนียวนะคะแล้วรู้สึกว่าไม่เลี่ยนเท่ากับแบบที่มีมันค่ะแล้วเขายังมีแบบพวกข้าวขาหมูด้วยนะคะจากนั้นเรามาต่อที่โซนภาคกลางค่ะเดินมาเจอร้านข้าวแช่แม่เล็กสกิดใจจังหวัดเพชรบุรีมาจากท่ายางของร้านนี้นะคะมีข้าวแช่หลายขนาดแพรสั่งเป็นชุดแปดสิบนะคะซึ่งลูกกะปิเขารสชาติดีแล้วก็จะมีเนื้อปลายี่โสกกินคู่กับน้ำลอยมะลิหอมๆเวลากินกินเครื่องก่อนตามด้วยข้าวนะคะแล้วจากนั้นมาต่อที่ร้านหงกี่เป็ดย่างสุดฮ่องกงจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะแพรสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งหมูสับเมนูนี้ถ้ากินบ่อยมากที่ละเก้าสิบบาทนะคะซึ่งที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งนึ่งสดแบบนี้เลยค่ะทุกคนตัวกุ้งเขาจะเป็นแบบกุ้งเด้งๆนะคะแล้วก็จะใส่เป็นไส้หมูสับปรุงรสแล้วตัวแป้งนะคะเขาจะมีความนุ่มความเหนียวข้างบนนะคะเขาจะราดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวหลอดรสชาติออกเค็มๆหวานๆแล้วก็น้ำมันพริกให้แบบนี้เลยค่ะซึ่งถ้าใครชอบก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบแป้งเหนียวนุ่มนะคะแนะนำของร้านนี้เลยค่ะมีให้เลือกหลายไส้ด้วยนะคะทุกคนพวกไส้หมูแดงหมูสับล้วนก็มีค่ะและจากนั้นนะคะมาต่อที่ร้านเมี่ยงคำคุณยายสว่างสูตรโบราณจังหวัดปทุมธานีแพรสั่งเป็นเมี่ยงกลีบบัวนะคะไม้ละยี่สิบบาทซึ่งของที่ร้านนี้แพรชอบตรงที่เขามีแบบเมี่ยงกลีบบัวแบบห่อให้พร้อมทานค่ะปกติไม่ค่อยเจอคนห่อขายเขาจะขายเป็นชุดนะคะโดยกลีบบัวนะคะจะใช้เป็นของกลีบบัวดอกบัวหลวงนะคะซึ่งกลีบบัวรสชาติไม่มีค่ะทุกคนส่วนน้ำเมี่ยงเขานะคะจะออกเยิ้มๆค่ะทุกคนรสชาติหวานๆมันๆหอมๆต่อมาเป็นร้านคุณเป่าดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงครามค่ะร้านนี้เมนูปลาทูเยอะมากปลาทูสเตียไร้ก้างก็มีนะคะส่วนอันนี้เป็นแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลาทูค่ะทุกคนเขาเอาเนื้อปลาทูล้วนๆนะคะมาตีจนเหนียวแล้วเอามาทำเป็นก้อนๆเหมือนลูกชิ้นปลากายแต่ว่าตัวนี้จะมีความเนื้อแน่นเนื้อหนึบมากกว่านะคะและด้วยความเป็นเนื้อปลาทูนะคะมันจะมีรสชาติมากกว่าพวกปลากายค่ะทุกคนแล้วน้ำแกงคือรสชาติเผ็ดกำลังดีชามนี้สี่สิบบาทและเขายังมีพวกเมนูปลาทูอื่นๆด้วยนะคะมีจ้อปลาทูค่ะปลาทูยอแล้วก็มีเบอร์เกอร์ปลาทูชิ้นละสามสิบเก้าบาทส่วนอันนี้นะคะเป็นแก้มปลาทูทอดถุงละห้าสิบบาททอดมาได้กรอบมากค่ะทุกคนมาแบบหัวโล่งๆนะคะกินเพลินๆออกหวานๆกรอบๆเค็มๆถัดมานะคะเป็นร้านผักกาดเบเกอรี่จังหวัดราชบุรีแพรเจอเป็นขนมปังสังขยาจิ๋วค่ะสั่งเป็นกล่องเล็กนะคะยี่สิบสี่ชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแป้งเขาจะออกนุ่มๆตัวสังขยาจะเป็นแบบใบเตยนะคะรสชาติไม่หวานมากสังขยาเขาจะออกเนื้อเด้งๆเหมือนเจลลี่เลยค่ะต่อมานะคะเป็นร้านแม่กิมฮวยจากจังหวัดราชบุรีแพรจัดเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนน้ำหอมชิ้นละหกสิบห้าบาทข้างบนนะคะเขาจะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนมาให้ด้วยนะคะเนื้อเค้กเขาจะเป็นชิฟฟ่อนใบเตยนะคะเนื้อนุ่มไม่ฝืดคอหอมใบเตยค่ะส่วนตัวครีมจะเป็นแบบครีมสดนะคะรสชาติครีมไม่เลี่ยนออกหวานๆและต่อมานะคะเป็นร้านบุญเลิศบะหมี่หมูย่างซีอิ๊วแพรจัดเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูย่างหมูกรอบชามละเก้าสิบซึ่งหมูกรอบร้านนี้นะคะจะเป็นหมูกรอบแบบออกหนังเค็มนิดๆส่วนหมูย่างนะคะจะมีความออกหวานๆแล้วตัวเส้นบะหมี่นะคะเขาจะราดเป็นน้ำราดซีอิ๊วหอมๆค่ะซึ่งตัวเนี้ยแพรกินแบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะมันจะมีความเส้นหอมอยู่แล้วนะคะแล้วเส้นเขาก็จะมีความแบบเหนียวนุ่มแต่ใครที่มางานนะคะอยากจะบอกว่าร้านของกินจริงๆยังมีมากกว่านี้อีกเยอะมากๆนะคะห้าสิบร้านนี่คือยังเด็กๆเลยค่ะและในงานนะคะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากค่ะทุกคนรีบไปเดินกันเลยนะคะงานดีจริง